สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างทูนนี่แล้วนะครับ วันนี้ช่างทูนมาเจอรอยเชื่อมสวยๆก็เลย ช่างทูนให้ดูนะครับนี่นะครับ เนียบมากเลยนะครับนี่ครับสวยมากเลยครับ นี่บริษัทที่ช่างทูนทำเนี่ยนะครับโอ้เชื่อมสวยมากเลยดูเลยครับ ครับเห็นไหมครับ เชื่อมสวยมากเลยนะครับ นี่นะครับเล็กๆนี่นะครับเห็นไหมครับ สวยมากเลยนะครับนี่ ครับไปดูครับเดี๋ยวช่างทูนจะเชื่อมให้ดูนะครับว่าเรา อยากได้แนวเชื่อมแบบนี้นะครับนี่นะครับ สวยๆแบบนี้นะครับเนี่ย ครับไปดูกันครับ ครับเหมือนเดิมนะครับใช้แบบสวมนะครับขนาด คนใหม่นะครับหรือช่างที่เก่งแล้วก็มือถือก็ได้นะครับแล้วแต่นะครับถ้าคนยังไม่เก่งนะครับพยายามใช้แบบสวมหัวนะครับมือเราจะนิ่งกว่านะครับกลับไปดูกันครับ อย่าลืมถุงมือนะครับเดี๋ยวจะร้อนมือนะครับไหม้มือนะครับ ถ้าเราอยากได้แนวเล็กๆนะครับเราก็เดินให้มันไวๆหน่อยนะครับ ครับไปดูกันครับ นี่นะครับก็จะได้แนวสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ แนวเล็กๆสวยๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับขัดหน่อยเอาแปรงลวดมาขัดหน่อยก็จะเงาสวยเลยนะครับ นี่นะครับลองไปหัดทำกันดูนะครับลองไปหัดเชื่อมกันดูครับยิ่งฝึกยิ่งเก่งยิ่งหัดยิ่งเก่งนะครับนี่แล้วมันก็จะได้แนวประมาณนี้นะครับนี่ นะครับแนวเล็กๆเนี่ยถ้าเราเดินช้ามันก็จะใหญ่นะครับ ถ้าเหล็กบางๆประมาณ3 มิล4 มิล 4.5 อย่างเงี้ยครับเราแนวแค่นี้ก็พอครับ ถ้าเหล็กมันหนาเราค่อยเพิ่ม ให้มันหนาขึ้นนะครับถ้าเหล็กประมาณ 4.5 เราหรือ3 มิลก็ประมาณนี้ก็พอนะครับนี่เห็นไหมครับ เล็กๆสวยๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่งานสีก็ไม่ต้องเก็บอะไรมากนะครับ ลองไปหัดทำกันดูนะครับลองไปหัดเชื่อมกันดูนะครับถ้าใครอยากให้ช่างทูนเชื่อมให้ดูแบบไหนคอมเมนต์มาได้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กับช่างทูนนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับช่างทูนนะครับครับสวัสดีครับ